โยโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตัง สธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิ ยถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควา สุจิระปรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชนตานุกัมปะ มานะสา อิเมสการเร ทุกขตะปันนาการะภูเต ปฏิคันหาตุอัมหากัง ทีฆรตังหิตายะสุขายะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ปริตตังนุภาโวสทารักขตูติ ภริตวานะเมตตังสเมตตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สัคคะโมคคัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเม ตรุวนะคะหะเน เคหะวถุมหิ เขตเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลัทธละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวระวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโล อยัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อยัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อยัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถ สามังวะพุทโธสุคโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยยานิโกธัมมทรัสสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปทาลัง อุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะ ธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะ เตนิทะ นะโมมหาสังฆสาปิ วิสุทธศีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตยารัฏฐสะ รัตนตะยัสสะสาธุกัง นะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะ วัตถุ ตะยัสสปิ นะโมการปะภาเวนะ วิขัจฉันตุ อุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะ เตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา พหูเทวามนุสสาจะ มังคลานิอจินตยุง อากังขมานาโสถานัง พรูหิมังคละมุตตมัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคละมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโส จะ ปุเพจะกตปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคละมุตตมัง พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะ วินโยจะ สุขิโต สุภาสิตาจะ ยาวาจา เอตัมมังคะละมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะสังคโห อนาคูลาจะ กัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตมัง ทานันจะ ธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะ สังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตมัง อาระตีวิระตี ปาปา มัชฌปานาจะ สัญญโมอัปปมาโทจะ ธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตมัง คารโวจะ นิวาโตจะ สันตุฏฐีจะ กาตัญญุตา กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตมัง ขันตีจะ โสวัจจสตา สมนานันจะทัสนัง กาเลนะ ธัมมสากัจฉา เอตัมมังคะละมุตตมัง ตโปจะ พรัหมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตัง ยัสสนะ กัมปติ อโสกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานะ สัพพทะมะปะราชิตา สัพพทะโสถิง คัจฉันติ ตันเตสัง มังคะละมุตตะมันติ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตลิเข สัพเพวะภูตา สุมนาภวันตุ อโถปิสักกจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพ เมตตังกโรธะมนุสิยา ปะชายะ ทิวาจะรัตโตจะ หิรันติเยภลิง ตัสมาหิเน รักขถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตัง อิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเท รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชชะคาสักยมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะ สาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตา อมตังวิไคหะ ลัทธามุทธานิพุติง พุชมานา อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทะขีโลปทวิงสิโตสิยา จตุภิ วาเตภิอสัมปะกัมปิโย ตถูปมังสปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิ อเวจะปัสสติ อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติ ภุสัปปะมัตตา นะเตภวัง อัฏฐมมาทิยันตี อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิ ยทัตถิกินจิ จตุหะ ปาเยหิจะ วิปมุตโต ชะจาพิฐานานิอภัพโพกาตุง อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรตีปาปกัง กายเยนะวาจายุทธเจตสาวา อภัพโพโสตัสสะปฏิชะทายะ อภัพพตาทิฏฐปะทัสสะวุตตา อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปะคุมเพยถาผุสิตักเค คิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเห ตถูปมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหะโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุราณังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเก ภวัสมิง เตขีณพีชา อวิรุณหิฉันทา นิพันติธีรายถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตลิเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง พุทธัง นมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตลิเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง ธัมมัง นมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง สังฆัง นมัสสามะ สุวัตถิโหตุ กรณียมัตถกุสเลนะยันตัง สันตังปะทังอภิสะเมจจะ สักโกอุชูจะ สุหุชูจะ สุวัจโจจัสสะมุทุอนะติมานี สันตุสโกจะสุภโรจะ อัปปกิจโจจะ สัลลหุกะวุติ สันตินทริโยจะ นิปปโกจะ อัปปคัพโภกุเลสุ อนะนุคิโท นะจะขุทธัง สมาจเรกินจิ เยนะวินยูปะเร อุปวะเทยุง สุขิโนวาเขมิโนโหนตุ สัพเพสัตตาภวันตุ สุขิตัตตา เยเกจิปานะภูตัตถิ ตสาวาถาวราวา อนวเสสา ทีฆาวาเยมหันตาวา มัชฌิมารสกา อนุกะถูลา ทิฏฐาวาเยจะอทิฏฐา เยจะทูเรวะสันติ อวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวา สัพเพสัตตา ภวันตุสุขิตัตตา นะปะโรปะรังนิกุปเพถะ นาติมัญเยถะ กัตถะจินังกินจิ พยาโรสนา ปฏิฆะสัญญา นานยะมัญญสะ ทุกขมิจเฉยะ มาตายะถานิยังปุตตัง อายุสาเอกปุตตมะ นุรักเข เอวัมปิสัพพภูเตสุ มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง อุทธังอโทจะติริยัญจะ อสัมพาทังอเวรัง อสัปปตัง ติฏฐัญจรังนิสินโนวา สยาโนวา ยาวตัสสะวิคตัตมิโท เอตังสติงอธิเถยะ พรัมมเมตัง วิหารังอิทมาหุ ทิฏฐินจะอนุปคัมมะสีลวา ทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยะเคทัง นะหิชาตุ คัพพะเสยัง ปุนะเรตีติ วิรูปักเขหิเมเมตัง เมตังเอราปเถหิเม ฉัพพยาปุตเตหิเม เมตังเมตังกันหาโคหมะเกหิจะ อปาทะเกหิเมเมตังเมตัง ทิปาทะเกหิเม จตุปะเทหิเมเมตัง เมตังปหุปะเทหิเม มามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิ ทิปาทะโก มามังจตุปัตโทหิงสิ มามังหิงสิ พหุปะโท สัพเพสัตตาสัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิปัสสันตุ มากินจิ ปาปะมาคะมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิสิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปทีอุณนาภานาภี สรภูมูสิกา กตาเมรักขากตาเมปริตา ปฏิกะมันตุ ภูตานิโสหัง นะโมภควโต นะโมสันตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง อุเทตะยัญจักขุมา เอกราชาหริสวัณโณ ปัทวิปภาโส ตังตังนมัสสามิ หริสวัณณัง ปัทวิปภาสัง ตยัชชะคุตตา วิหะเรมุ ทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสัพพะธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวา โมโรจะระติเอสนัง อเปตะยัญจักขุมาเอกราชา หริสะวันโนปัทวิปภาโส ตังตังนะมัสสามิ หริสวันนัง ปัทวิปภาสัง ตยัชชะคุตตา วิหะเรมุรัตติง เยพรหมนาเวทคุสัพพะธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปาละยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวา โมโรวาสมะกัปปะยีติ อัตถิโลเกสีละคุโนสัจจัง โสเจยะนุทยา เตนะสัจเจนะกาหามิ สัจจกิริยมนุตตรัง อาวัชชิตวา ธัมมพลัง สาริตวา ปุพพเกชิเน สัจจะพลมะวัสสายะ สัจจกิริยะ มะกาสหัง สันติปักขาอปัตตนา สันติปาทา อวัญจนา มาตาปิตาจะนิขันตา ชตาเวทะปฏิกะมะ สหสัจเจกะเตไมหัง มหาปัจฉลิโตสิกขี วัชเชสิ โสลสะกะรีสานิ อุทกังปัตตวา ยถาสิขี สัจเจนะเมสโมนัตถิ เอสาเมสัจจะปารมีติ วิปสิสสะนมัตถุ จักขุมันตัสสะสิรีมะโต สิขิสปินมัตถุ สัพพภูตานุกัมปิโน เวสสะพุสสะนมัตถุ นหาตกัสสะ ตัปปสิโน นมัตถุกะกุ สันทัสสะ มาระเสนปะมัทธิโน โกนาคะมนัสสะนมัตถุ พรามณสะวุสีมะโต กัสสะปัสสะนมัตถุ วิปมุตตัสสะสัพพทิ อังคีระสัสสะนมัตถุ สักยะปุตตัสสะสิริมะโต โยอิมังธัมมะมะเทเสสิ สัพพทุกขาปนูทะนัง เยจาปินิพพุตตาโลเก ยถาภูตังวิปัสสิสุง เตชนาอปิสุนา มหันตา วีตสารธา หิตังเทวมนุสสานัง ยังนมัสสันติโคตมัง วิชาจรณสัมปันนัง มหันตัง วีตสารทัง วิชาจรณสัมปันนัง พุทธัง วันทามะโคตมันติ โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปเร สมาธุเปกขะโพชฌังคา สัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตา ภาวิตาพาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนาโถ โมคคัลลานันจะกัสสปัง คิลาเนทุกขิเตทิสวา โพชังเคสัตตะเทสยิ เตจะตังอภินันทิตวา โรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิ เคลัญเยนาภิปีลิโต จุนทัตเถเรนะตัญเยวะ พนาเปตวานะสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาวุฏฐาสิฐานโส เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเตโหตุสัพพทา ปะหีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินัง มัคคาหะตะกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธัมมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเตโหตุสัพพทา ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณสะสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณสะสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินัง อะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณสะสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินัง อะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส